เจ็ดสิบสาม ท่านนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับแกไปขึ้นป้ายแต่ป้ายที่แกขึ้นลักษณะของท้าทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า บอกมาดีเบตกัน
อืม
ทหารมีสิทธิ์อะไรมายึดที่ดิน ทั้งทั้งที่ดินแกเนี่ยมีโฉนด
ค่ะ
มาเถียงกันมาดีเบตกันต่อหน้าสื่อในป้ายนี้คุณเนี่ยขอท้ากองทัพบกนะฮะมาดีเบตต่อหน้าสื่อเลยแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่ากรณีเนี้ยเป็นมทบที่ ยี่สิบห้า มาฟ้องขับไล่ราษฎรซึ่งเป็นชาวสุรินทร์ทั้งทั้งที่มีโฉนดนะฮะครุฑแดงเลยออกโดยชอบด้วยกรมที่ดินเรื่องนี้ศาลพิพากษาแล้วก็ยังไม่ยอมจบทำไมถึงจะมายึดที่ดินกันแบบนี้ นะฮะเอาอำนาจอะไรมาฟ้องใครมาเช่าก็ออกหนังสือไปรบกวนสิทธิ์คือแบบทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า
อืม
นี่เป็นคำถามจากคุณลุงท่านนี้นะครับ คือล่าสุดเราก็เลยลงไปตรวจสอบไปพบกับคุณลุงฝนทองวัยเจ็ดสิบสามปีก็บอกว่าเนี่ยเป็นเจ้าของป้ายที่ติดเอาไว้นะฮะพาผู้สื่อข่าวไปดูเลย
ค่ะ
บอกเนี่ยโฉนดที่ดินที่อยู่ในมือผมเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายอยู่หน้าค่ายทหารของมทบยี่สิบห้า แกก็เลยชี้ไปดูบริเวณพื้นที่คือบริเวณนั้นคุณผู้ชมฮะมันอยู่ติดกับถนนและตรงข้ามเป็นค่ายของมทบยี่สิบห้าซึ่งเป็นคู่กรณี แกก็บอกอยากให้กองทัพบกกับทหารเนี่ยมทบที่ยี่สิบห้านำหลักฐานมาคุยกันถ้าจะมาฟ้องยึดที่แบบนี้ถือว่ารังแกประชาชนแกต่อสู้มาทั้งชีวิตต่อมาสู้มา สามสิบ สี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้งงไงว่าที่ดินก็มีโฉนด
อืม
นะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยผ่านมา ห้าสิบ กว่าปีทำไมไม่ฟ้องตอนนั้น นะฮะแล้วตอนนี้มาฟ้องได้ยังไงไปฟังคุณลุงฝนทองก่อนนะครับ
คุณหลอกลวงผม คุณออกหนังสือมา ว่าขาดการครอบครองแล้วแล้วคุณมาฟ้องผมได้ยังไง แล้วกองทัพบกก็หลอกลวงผม ออกหนังสือมาบอกว่าที่ผมไปฟ้องมันแล้วแต่ศาลพอมาละมันมาณวันนี้ คุณก็พูดไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้ประชาชนจะพึ่งใครครับ ถ้าทหารนี่มารังแกประชาชนอย่างนี้นี่ บ้านนี้เมือง เมืองนี้ผมเป็นชาวบ้านผมจะอยู่ได้ยังไงครับ
บอกจะมาฟ้องประชาชนได้ยังไงถ้าไปฟ้องถ้าออกโฉนดที่ดินไม่ชอบต้องไปฟ้องใครกรมที่ดิน
ที่ดิน
อ่ะไม่รู้นะเรื่องราวแบบนี้เราเลยไปคุยกับทางแหล่งข่าว
อืม
ในมทบยี่สิบห้าเนี่ยแหละครับว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร
ค่ะ
แหล่งข่าวเขาอธิบายว่าที่ดินเนี่ยจริงๆเดิมเนี่ยนะฮะตั้งแต่ประมาณร้อยปีที่ผ่านมาเป็นของผู้บังคับค่ายคนแรก นะครับเป็นผบ.ค่ายตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อะนะครับชื่อว่าหลวงวีรวัฒน์โยธินมีเอกสารการขอใช้ที่ดินกับกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นพื้นที่หลวง แต่หลังจากนั้นมาก็ประชาชนชาวบ้านชาวช่องมาขอทหารใช้ที่ก็อนุโลมกันมานะครับแต่ภายหลังกรมที่ดินไปออกโฉนดให้กับชาวบ้านไง
อืม
จนมาขึ้นป้ายร้องเรียนว่าโดนไล่ที่ทหารบอกก็ทางทางที่เป็นการเป็นที่ดินหลวงอ่ะ
ค่ะ
ทหารก็มีหน้าที่ต้องรักษาเอาไว้แบบนี้
อืม
ตอนนี้ก็เลยงงนะฮะว่าที่ดินมีสองสถานะก็คือเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์และเป็นพื้นที่ราชพัสดุ
อืม
เนี่ยแหละครับอ่ะเราไปฟังหน่อยละกันที่มีการชี้แจงกับทีมข่าวใหญ่ครับ
ค่ะ ดังนั้นพื้นที่นี้ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่มีสภาพสองฐานะคือระหว่างทางสาธารณประโยชน์กับราชพัสดุอยู่ครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้เป็นการประสานไปที่กรมธนารักษ์ใช่ไหมคะ
คุณทักกับคุณวัฒน์ทำเรื่องขึ้นมาคือตรงตัวเนี้ยเป็นโครงการที่ทางปลัดกระทรวงกลาโหมท่านเป็นนโยบายคือว่าใช้ให้พื้นที่ทหารเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ให้ ราษฎรใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่ส่วนที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับคล้ายๆหนองหนองวัวซอโมเดลครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่เราติดปัญหาตรงนี้พื้นที่เราเป็นพื้นที่สองสาธารณะอยู่ เรายังดำเนินการต่อไม่ได้มันเป็นการทำระหว่างที่ดินกับเจ้าตัวเขาสองคนครับ
แต่มี ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปแจ้งกับทางกรมที่ดิน
สองคน ใช่ต้องต้องมีทางหลาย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 ส่วนในการเข้าไปรังวัดเพื่อว่าในการเข้าไปรังวัดแล้วก็ทำ แต่ตอนนั้นข้อมูลในตอนนั้นคือมันนานแล้ว
คือแต่ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาอย่างไงฮะกรมไอทางมทบยี่สิบห้าเนี่ยก็เลยแจ้งกรมธนารักษ์เปิดเอกสารเก่าจนครบแล้วก็เตรียมจะแจ้งฝ่ายอีกแจ้งความอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ข้อหาบุกรุกนะฮะ นี่ไปกันใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
ตอนนี้นะครับก็อยู่ระหว่างขั้นตอนกฎหมายพิสูจน์ความเป็นเจ้าของในชั้นศาลนะครับว่าที่ดินนั้นเป็นของใคร เป็นของหลวงหรือเป็นของชาวบ้าน ก็มีคำถามว่าถ้าเป็นของหลวงแล้วทำไมกรมที่ดินถึงออกโฉนดได้อันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่นะฮะ
เออ อ่ะ คุณผู้ชม